ทีมงานที่จะไปติดตั้งงานของคุณสราวุธนะครับ ตรงนี้กระเบื้องฝั่งนี้นะไอ้นี่มองจากหน้าบ้านเข้าไป กระเบื้องฝั่งนี้ครับมันสูงกว่า ตรงตรงประตูนี้ประมาณเซนหนึ่งเลย ประมาณเซนหนึ่งแต่ที่ว่า ถ้าเราก๊อปปิ้งอ่ะเอาคานเป็นเกณฑ์เราเราเอาช่องแสงมาต่อจากคานลงมา ต่อจากข้างบนลงมาเอาข้างบนเป็นเกณฑ์แล้วส่วนประตูผมทำแบบไปเนี่ยประตูจะจะมีความสูงกว่าช่องแสงฝั่งนี้อยู่หนึ่งเซนเนาะอ่าจะได้เข้าใจถูกต้องเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าเราไปวางที่ฐานพื้นเนี่ย การติดตั้งมันถูกบังคับอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะได้คือถ้าถ้าถ้าเราก๊อปปิ้งผิดเนี่ยมันจะต้องก๊อปปิ้งใหม่ มันจะไม่พอดี อ่าตรงช่องแสงมันจะโยลงมานี่ซึ่งซึ่งไม่พอดีแต่ถ้าเราวางช่องแสงแบบก๊อปด้านบนเลยเรียงกันเนี่ย ประตูก็ก๊อปใส่ช่องแสงบนเอาตรงนี้เป็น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 เกณฑ์เนี่ย ครับตรงนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้หนึ่งเซนแต่ว่าตรงนี้ปลายตรงนี้จะจิกกระเบื้องพอดีแล้วมันก็จะ slope ลงมาตรงนี้จะลอยเดี๋ยวหา กาวหาโฟมไปไปไปเอ่อไปยิงด้วยตรงนี้เป็นพื้นกระเบื้องเนาะ อ่า เนี่ยฝั่งเดินเดินเข้าไปตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวแหละเขาจะกันกลิ่น ลูกค้าอยากได้กันกลิ่นกันเสียงเพราะว่ามีอ่าเสียงฝนตกหลังบ้านหรือเปล่าเนี่ยหลังคาเป็นเมทัลชีตมันเสียงดัง อ่าแล้วก็เขาก็กันประมาณหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เน้นว่ากันอะไรมากแต่ว่า ต้องการกันกลิ่น กันกลิ่นจากครัวนะอ่าแล้วกันกันเสียงบ้างอะไรเนี้ยประมาณนี้ งานเราติดตั้งไปแบบนี้อ่าคิ้วเราจะอยู่ฝั่งนี้นะ คิ้วเราอยู่ด้านนี้ด้านใน อืม โอเค